พึ่งพากันตั้งใจ ให้แน่วแน่ มีสติสัมปชัญญะ สำรวมจิตใจของตนให้ดี ถึงเวลาที่ เราจะมาฝึก จิตใจกันแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไป มุ่งหวังไปในทางอื่น ให้มุ่งมาดูจิตดวงนี้ อันเป็นความรู้สึกนึกคิดอยู่ในปัจจุบันนี้ จิตดวงนี้มันเป็นยังไงอ่ะ ทำไม พระศาสดาจึงได้ ทรงแนะนำสั่งสอนให้ฝึก ทั้งนี้ก็เพราะว่า จิตดวงนี้ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสตัณหา ยังถูกกิเลสตัณหาครอบงำย่ำยีอยู่ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องฝึกฝนนั่นเองนะ ถ้าไม่ฝึกฝนแล้ว จิตนี่มันก็เศร้าหมองขุ่นมัว อยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อจิตเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วก็มองไม่เห็นหนทางออกจากทุกข์ได้ มีแต่ความสะดุ้งหวาดกลัวเป็นพื้น กลัวอะไร กลัวทุกข์ กลัวตาย นี่แหละที่จิตมันกลัวอยู่นี่นะ กลัวทุกข์ ก็ไม่ต้องการอยากให้ร่างกายนี่มันเจ็บไข้ได้ป่วย ทรุดโทรมไป พอรู้ว่ากายร่างกายอันนี้มัน ทรุดโทรมลง วิบัติลง ก็เป็นทุกข์ใจแล้ว เดือดร้อนแล้ว กลัวตาย เอ๊ะเรานี่เจ็บลงคราวนี้เห็นจะต้องตายเสียแล้ว จะต้องตายพลัดพรากจากของรักของชอบใจต่างๆเสียแล้ว พอนึกได้อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เสียใจ เศร้าโศกไป อย่างนี้นะ อันนี้เรียกว่า จิตใจที่มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสแล้ว มันจึงมีแต่ความกลัวความสะดุ้ง วันนี้ ผู้ใดละกิเลส ละความยึดความถือ ในขันธ์ห้านี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเสียได้ ผู้นั้นไม่กลัวเลยไม่สะดุ้งเลย แม้ว่า โรคภัยไข้เจ็บมันจะบีบคั้นร่างกายนี้อย่างไร มันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจ ไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตาย เพราะมองเห็นชัดด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว ว่ามันไม่มีคนตายไม่มีเราตายไม่มีเขาตาย มีแต่ธาตุสี่ขันธ์ห้ามัน แตกสามัคคีกันมันไม่ปรองดองกันอยู่ตัณหาครอบงำย่ำยีอยู่ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องฝึกฝนนั่นเองนะ ถ้าไม่ฝึกฝนแล้ว จิตนี่มันก็เศร้าหมองขุ่นมัว อยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อจิตเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วก็มองไม่เห็นหนทางออกจากทุกข์ได้ มีแต่ความสะดุ้งหวาดกลัวเป็นพื้น กลัวอะไรกลัวทุกข์กลัวตาย นี่แหละที่จิตมันกลัวอยู่นี่นะ กลัวทุกข์ ก็ไม่ต้องการอยากให้ร่างกายนี่มันเจ็บไข้ได้ป่วย ทรุดโทรมไป พอรู้ว่ากายร่างกายอันนี้มัน ทรุดโทรมลง วิบัติลง ก็เป็นทุกข์ใจแล้ว เดือดร้อนแล้ว กลัวกลัวตาย เอ๊ะเรานี่เจ็บลงคราวนี้เห็นจะต้องตายเสียแล้วจะต้องตายพลัดพรากจากของรักของชอบใจต่างๆเสียแล้ว พอนึกได้อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เสียใจ เศร้าโศกไป อย่างนี้นะ อันนี้เรียกว่า จิตใจที่มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสแล้ว มันจึงมีแต่ความกลัวความสะดุ้ง มานี่ ผู้ใดละกิเลส ละความยึดความถือ ในขันธ์ห้านี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเสียได้ ผู้นั้นไม่กลัวเลยไม่สะดุ้งเลย แม้ว่า โรคภัยไข้เจ็บมันจะบีบคั้นร่างกายนี้อย่างไร มันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจ ไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตาย เพราะมองเห็นชัดด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว ว่ามันไม่มีคนตายไม่มีเราตายไม่มีเขาตาย มีแต่ธาตุสี่ขันธ์ห้ามัน แตกสามัคคีกันมันไม่ปรองดองกันอยู่ได้ เพราะมันหมดบุญหมดกรรมที่ได้ทำมาแต่ชาติก่อน เหตุฉะนั้นธาตุสี่ขันธ์ห้ามันจึงแตกสามัคคีกันออกไป มันไม่ใช่มีเรามีเขาอะไรอยู่ในนั้น นี่เมื่อมาพิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้นะ มันก็ไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตาย เพราะมันมองดูแล้วว่าไม่มีคนตายไม่มีเราตาย ไม่มีเขาตาย มีแต่สังขารมันเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนในท่ามกลางแตกดับในที่สุดเท่านั้น ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอยู่ในนั้นเลย ที่ว่า มีสัตว์มีคนนั่นก็สมมุติเอาต่างหาก เมื่อละสมมุติอันนั้นเสร็จแล้ว มองดูตามความเป็นจริงแล้วมันก็มีแต่ สภาวะธาตุสภาวะธรรมเท่านั้นอาศัยกันอยู่ เช่น สภาวะธาตุก็ได้แก่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม หรือธาตุหกเพิ่มอากาศธาตุวิญญาณธาตุเข้าไปด้วย ก็เป็นหกก็มีเท่านี้แหละสภาวะธาตุทั้งหลายนะ เมื่อลบสมมุติว่าสัตว์ว่าบุคคลออกไปแล้ว มันก็ยังเหลือแต่ธาตุดินน้ำไฟลมเท่านั้นเอง มันไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอยู่ในนั้นเลย อันนี้ต้องย้อนเข้ามาถามตัวเองพิจารณา ให้มันเห็นแจ้งในไตรลักษณญาณอย่างนี้ มันก็จึงไม่หลงไม่เมา ไปในสมมุติบัญญัติต่างๆนั้น <coughs> อันสมมุติบัญญัตินี่ไม่มีสิ้นสุดเลย เพราะว่า สังขารทั้งหลายมันเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้น ถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วมันไม่ดับเลย มันเป็นอยู่อย่างนั้นล่ำไปอย่างนี้นะ มันก็ไม่น่าหวาดกลัวอะไร ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้มันไม่เป็นอย่างว่าสิ นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างจึงได้รู้แจ้งแล้วว่า มันเป็นมาด้วยเหตุปัจจัย ทั้งคนทั้งสัตว์สิ่งเดรัจฉาน ทั้งต้นไม้ใบหญ้าหมู่นี้นะ มันมีเหตุปัจจัยนำให้เกิดทั้งนั้นเลย มันเป็นงั้น แต่มันต่างกันตรงที่ว่า คนเราเนี่ย ก่อนตายนี่มันก็ได้ทำคุณงามความดี บ้างทำความชั่วบ้าง ตามแต่บุคคลผู้นั้นจะพึงคิดเห็นอย่างไร ในเรื่องดีเรื่องชั่ว เพราะฉะนั้น กรรมชั่วที่ผู้นั้นทำนะ มันก็จึงติดสอยห้อยตามไปทุกแห่งทุกหนแล้วแบบนี้นะ เมื่อมันได้โอกาสเวลาอะไรมันก็ให้ผลเมื่อนั้น ถ้าหากว่าเมื่อกรรมดียังให้ผลไปอยู่ กรรมชั่วที่ทำมานั้นมันก็ยังให้ผลไม่ได้ เป็นอย่างนั้น <coughs> มันต้องรอไปก่อน คนเรามาเข้าใจผิดตรงนี้แหละ ทำความชั่วมามากมายแล้วไม่เห็นมันให้ผล อะไรเลยเป็นอยู่อย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้น มันจะทุกข์ทนทรมานลงไปกว่าเก่าก็ไม่ได้ไม่ใช่ มันจะเจริญยิ่งขึ้นไปก็ไม่ใช่ มัน ย่อมเป็นกลางอยู่อย่างนั้น ธรรมของจริงนะ เป็นนั้นมันเป็นกลางอยู่ <coughs> จิตนี่เมื่อมันเป็นกลางแล้วมันก็ไม่ยึดเอาทุกฝ่ายเลยฝ่ายดีฝ่ายชั่ว มันก็ไม่ยึดเอาไว้ แต่ฝ่าย ดีนั่นนะ กำหนดรู้ไว้ เมื่อความดีมันเกิดขึ้นในใจนั้นแล้ว มันจะได้ทำประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่น หรือว่าทำให้ ตนเองนั้น เบาบางจากกิเลสตัณหาไป เมื่อทำบุญกุศลให้เกิดมีในใจของตนมากๆขึ้นไปแล้วนะ บุญกุศลนี่แหละจะทำกิเลสบาปธรรมให้เบาบางลง ไม่ใช่ว่าเรา สั่งสมบุญกุศลไว้ ดูโก้โก้เฉยๆไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราสร้างบุญกุศลไว้ในจิตใจ ก็เพื่อเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้นได้ใจนี่มันจะอยู่ว่างๆไม่ได้เลย มันอยู่ว่างๆไม่ได้ ถ้ามันไม่ไป ติดพันกับบาปกรรมอย่างนี้มันก็ไปติดพันกับบุญกุศล มันต้องเป็นอย่างนั้น บางคนตนไม่ได้คิดเอง ก็มีเพื่อนสนิทมิตร สหาย ผู้หวังดีต่อนั้นมาชักชวนมากระชิบใส่หู ว่าเรามาไปฟังธรรมกันเถิด เราจะได้ลาภอันประเสริฐทั้งในโลกนี้โลกหน้า เมื่อหากว่าเราฟังธรรมเรารู้ธรรมเห็นธรรมแล้ว อย่างนี้แหละ เมื่อมีผู้มาชักชวนอย่างนี้นี่ มันก็สมควรแท้ สมควรที่จะดำเนินไปตาม คนเรานี่ถ้อยที่ถ้อยอาศัยกันอย่างว่านั่น ดังนั้นเราจึงได้อยู่กันเป็นหมู่เป็นพวกนั่นแหละ พี่รู้สองน้องรู้หนึ่ง มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ปรึกษาหารือกัน ช่วยกันคิดช่วยกันอ่าน เมื่อมองเห็นช่องทางแก้ไขแล้วก็ลงมือแก้ไขกันไป ทำความดีไป นี่นะ การที่แต่ละหมู่แต่คณะมันจะเจริญรุ่งเรืองได้ ในโลกนี้นะมันอาศัยความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน การทำความดีก็พร้อมเพรียงกันทำการละความชั่วก็พร้อมเพรียงกันละ อย่างนี้แหละ เรียกว่าให้มีคุณธรรมอันดีงามสม่ำเสมอกันไป อย่าให้มันยิ่งหย่อนกว่ากันเกินขอบเขต มันก็ช่วยไม่ได้แหละ เช่นอย่างคนมีบาปมากมีบุญน้อยอย่างนี้นะ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังช่วยไม่ได้เลย ให้คิดดู เมื่อพระองค์พิจารณาเห็นใครเป็นผู้มีกิเลสหนาปัญญาหยาบแล้วพระองค์เสด็จไม่ไปโปรดเลย เพราะว่าไปโปรดได้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะ เพราะคนผู้นั้นมีกิเลสหนาปัญญาหยาบ พูดอย่างไรให้ฟังมันก็ไม่ยอมฟังหรอก ไม่พอใจที่จะ นำไปประพฤติปฏิบัติตามไม่มี <coughs> นั่นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกคนน่ะจึงมามองดูตนของตนนี่ก่อน เมื่อเห็นว่าเรานั้นยังบกพร่องอยู่ ในทางธรรมทางวินัย อย่างใด ในทางศีล ในทางสมาธิในทางปัญญา นี่ยังบกพร่องอยู่อย่างไร ดูตรงไหน พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้น ให้มันมากขึ้นโดยลำดับไปอย่างนี้นะ นั่นแหละจึงเรียกว่าผู้นั้นคิดพึ่งตนเอง เอาพระธรรมนั้นเป็นที่พึ่ง คนไม่คิดถึงพระธรรมก็ชื่อว่าไม่คิดถึงตนนั่นเองแหละ ถ้าคิดถึงพระธรรม มันก็ต้องคิดถึงตน รู้ว่าพระธรรมอยู่ที่ไหน พระธรรมอยู่ที่ใจดวงเดียวนี่เอง ไม่ได้อยู่ที่อื่น ถ้าใจดวงนี้ไม่มีอยู่ในร่างกายนี้แล้วพระธรรมก็มีไม่ได้ ไม่มี เพราะนั้นจึงว่าถ้อยอาศัยกันนะ ถ้าไม่มีกายไม่มีจิตนี่ธรรมของจริงก็ไม่ปรากฏ นั่นแหละใครเราจะไปเอา ธรรมะมาชี้แจงแสดงสู่กันฟัง ไปทำไม ในเมื่อไม่มีคนรู้ไม่มีคนเห็นตามมา นั่นแหละคนมีบุญน้อยอ่ะ ไม่ค่อยจะชอบศีลชอบธรรมเท่าไหร่นัก คนมีบุญน้อยอ่ะ คนมีบุญมากนี่ ชอบหลายชอบศีลชอบธรรม ชอบการบุญการกุศลต่างๆหมู่นี้นะ เคยสังเกตเห็นบุคคลบางคนแหละ ถ้าเรื่องทำ กิจกรรมเกี่ยวกับการบุญการกุศลขยันหมั่นเพียร ไปทางไหนก็คลุกก็คล่องแคล่วเดินไปก็คล่องแคล่วนั่งอยู่ก็คล่องแคล่วดี ไอ้คนใจบุญนี่นะ คนชอบบุญนะ มันเป็นอย่างนั้น ตรงกันข้ามกับคนชอบบาป คนชอบบาปนี่ ไม่ยอมฟังเสียงใคร ใครจะตักเตือนอย่างไรก็ไม่ยอมฟังเลย อย่างนี้แหละ เพราะว่าคนชอบบาปนี่ มันทำให้กายวาจาใจนั้นแข็งกระด้าง เพราะฉะนั้นจึงไม่ยอมทำตามใครอ่ะ นี่แหละ กิเลสนี่มันทำใจให้แข็งกระด้าง ตรงกันข้ามกับธรรมะ มันทำใจให้อ่อนโยน อ่อนน้อม เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละ พวกเราเหล่าพุทธบริษัท ควรพากันมีโยนิโสมนสิการ เลือกเฟ้นธรรมอันเกิดขึ้นในจิตใจ ของตนให้ได้ เพราะว่าใจของปุถุชนนี่ บางทีมันก็คิดเป็นบุญกุศลไปบางทีก็คิดเป็นบาปไปก็มี อย่างนี้แหละมันไม่แน่นอนเลย ดังนั้น พระศาสดาจึงได้ ทรงแสดงแนวทางปฏิบัติไว้ ให้พุทธบริษัทลงมือปฏิบัติจิตดวงนี้แหละ ให้เข้มแข็ง ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม เบื่อหน่ายต่ออกุศลธรรม ที่มันจะนำตนให้เป็นทุกข์ไปในทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อย่างนี้นะ นั่นแหละ ผู้ใดเบื่อ กิเลสบาปธรรมแล้วผู้นั้นก็จะมาสนใจ ในธรรมอันเป็นกุศลบัดนี้ ธรรมอันเป็นกุศล ก็คือความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลง นี่นะ ธรรมสามอย่างนี่แหละ ธรรมที่เป็นกุศลนะ ควรพากันใส่ใจไว้ ว่าในใจของเรามีไหมมีธรรมเหล่านี้หรือไม่ ความไม่โลภคือไม่อยากได้สมบัติของใครมาเป็นของตนเลย ตนมีเท่าไหร่ก็จะบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้นแหละ จะไม่ไปยื้อแย่งเอาสมบัติผู้อื่น มาเลี้ยงครอบครัวตัวเรือนของตนเลย <coughs> อย่างนี้นี่มันก็สามารถถือสันตุฏฐีตามมีตามได้ ถือไปได้เลยคุณธรรมข้อนี้นะ สุดแล้วแต่ตนแสวงหามาได้ด้วยเต็มความสามารถ แล้วได้สมบัติเข้าของมามากหรือน้อยเท่าไหร่ เราก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่อย่างนั้น โดยเฉพาะถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้นะ มันก็ยิ่ง จำนงหมายมากเลยคุณธรรมข้อนี้นะคือสันโดษนี่นะ เพราะเป็นนักบวชนี่มีชีวิตเนื่องอยู่ด้วยผู้อื่น เป็นอยู่ ดังนั้น ก็ต้องทำตนให้เขาเลี้ยงง่ายในทัศธรรมสูตรนั่นนะ ที่ศาสดาทรงแนะนำพุทธบริษัททั้งหลายนะ อย่าไปทำตนให้เขาเลี้ยงยาก อย่างนี้แหละ บางคนก็มาอยู่ป่าก็ไม่ได้ เพราะมันอยู่ไกลหม้อข้าวหม้อแกงของชาวบ้าน จะไปเรียกเอาอะไรจากชาวบ้านมาขบฉันก็ไม่ได้ ก็เลยไม่สามารถหนีออกจากวัดที่มีหมู่บ้านห้อมล้อมอยู่ได้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ จะไม่สามารถที่จะ กำจัดกิเลสบาปธรรมออกจากจิตใจได้ เพราะเหตุว่า จิตใจนี่มันต้องมีกำลังเข้มแข็งจึงค่อยได้การที่ใจจะมีกำลังเข้มแข็งก็เพราะฝึก เช่นหัดอดหัดทน ต่อคำด่าว่าเสียดสีต่างๆนั้นนะ ไม่โกรธไม่ให้มันโกรธอย่างนี้นะ หัดอดหัดทนต่อความอยากได้อะไรต่ออะไรในโลกนี้ นี่ เราเป็นสมณะเพศ อย่างนี้มันต้อง ถือสันตุถีตามมีตามได้ ญาติโยมถวายสิ่งใดมา เห็นว่าไม่ผิดธรรมไม่ผิดวินัยแล้วเราก็รับไป จะเป็นของมีราคามากมีราคาน้อยยังไงก็ ทำความพอใจ ในไทยทานอันนั้นนี่สำหรับพระภิกษุสามเณรนะ มันต้องเป็นอย่างนี้ต้องทำตนอย่างนี้ แม้ชาวบ้านก็เหมือนกันนะ มันก็ต้องถือสันตุถีตามมีตามได้ ตนแสวงหาทำการทำงานเต็มความสามารถแล้ว มันได้เงินได้ทองมาเท่านี้อย่างนี้นะ เราก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่าที่มันมีได้ <coughs> ถ้าไม่จำเป็นจริงๆแล้วไม่ไปกู้หนี้ยืมสินผู้อื่นมาเลย เพราะการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกพระศาสดาทรงตรัสไว้ นับว่าเป็นความจริงเลยไม่ผิดแหละ ผู้เป็นเจ้าหนี้เขาก็ได้โอกาสเขาไปทวงถาม อ้าวตนผู้เป็นลูกหนี้ ไม่มีจะให้เพราะเอาไปจ่ายหมดซะแล้วเงินก้อนนั้นนะ อย่างนี้นะก็เดือดร้อนกันทั้งสองฝ่ายเลยวันนี้นะ เหตุนั้นแหละ พระองค์จึงตรัสว่า อินาดานังดุขังโรเก ความเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกดังนี้ นี่ความเป็นหนี้บุญหนี้คุณ ก็ดีหนี้เงินหนี้ทองก็ดีเหมือนเหมือนกัน ความเป็นหนี้เงินหนี้ทองนี่ ดีไม่ดีก็ต้องได้ไปติดตาราง เป็นอย่างนั้น ความเป็นหนี้บุญหนี้คุณหนี้ มันก็ทำให้วกเวียนอยู่ในโลกนี้ ไม่รู้จักจบจักสิ้น เช่นอย่างว่าไปเกิดมาแล้วได้ไปเป็นคนใช้เขา เป็นคนใช้ในบ้านหลังใดหลังหนึ่งอย่างนี้นะ เขาก็ให้อาหารและรางวัลพอประทังประทังไป เพราะว่านั้นตนมีบุญวาสนาน้อยนี้ <coughs> จึงได้ ถูกให้คนอื่นเขาเอาไปขาย เอาเงินไปเลี้ยงชีพเขาเอง ตัวเองก็ตกเป็นทาสของเศรษฐีไป อย่างนี้นะ อันนี้นับว่าไม่สมควรอย่างยิ่งเลย บุคคลควรฝึกตนให้เข้มแข็ง ทำความดีอะไรให้มากๆเมื่อทำความดีให้มากแล้วความชั่วมัน ก็จะตามไม่ทัน ถ้าหากว่าทำความ ดีความชั่วเท่าๆกันแล้วไม่ไหวละ กรรมชั่วนั้นมันติดสอยห้อยตามไปทุกแห่งทุกหนเลยทีเดียวบัดนี้ มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นอย่าปรารถนาให้กรรมอันชั่วร้ายต่างๆมันติดสอยห้อยตามไป เราต้องประคับประคองตนไว้ให้สม่ำเสมอไป อันนี้แหละสำคัญมาก ขอให้พากันเข้าใจ สำคัญยังไงอ่ะ ก็สำคัญที่ บางคนทำความดีมา มากๆเต็มที่แล้ว เกิดประมาทขึ้นมา ความดีนั้นเสื่อมตนเองก็พลอยเสื่อมจากศาสนาไปด้วย ไม่เข้าวัดฟังธรรมจำศีลอะไรเลย เสียใจหลายของมีค่าหายไป หมู่เนี่ย อันนี้ถ้าหากว่าบุคคลมาถือสันตุฏฐีแล้ว มันก็จะไม่เป็นอย่างนั้น เอาส่วนใดที่มันหายไปก็หายไปซะ มันเป็นกรรมเป็นเวรของเราเองนี่แหละ มีอะไรมามันก็ไม่ จีรังยั่งยืนอยู่ได้นมนานอะไรเลย มีอันเป็นไปเลยอย่างนี้นะ นี่ความผิดหวังในโลกอันนี้นะ มันย่อมมีทุกคนเลย ถ้าใคร ไม่ฝึกจิตใจเข้มแข็งแล้วมันก็ต้องเศร้าโศกเสียใจ กับเรื่องที่มันผิดหวังนั้นร่ำไปทีเดียว นานเข้าก็เลยกลายเป็นโรคประสาทไป หรือเป็นโรคหัวใจอ่อนไป มันคิดมากเรื่องมันนะ อันนี้แหละเพราะฉะนั้นให้พากันคิดดูให้ดี เราทำคุณงามความดีอะไรต่ออะไรนี่ ก็เพื่อให้ความดีเหล่านี้มันขจัดสิ่งที่ไม่ดี ออกจากกายวาจาใจนี่ เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วนะ ให้ทานก็เพื่อกำจัดความโลภความตระหนี่หวงแหนออกไป รักษาศีลก็เพื่อขจัดความโกรธความพยาบาท อันมีอยู่ในจิตใจนี้ออกไป เราภาวนา ก็เพื่อที่จะขจัดความหลง ความไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ เป็นต้นเหล่านี้นะ นี่เมื่อไม่รู้อย่างนี้ท่านเรียกว่าคนหลง นั่นแหละ ดังนั้นเมื่อภาวนาเข้าไปแล้ว มันจะเห็นทาง พ้นทุกข์ไปได้ด้วยการภาวนา ก็ภาวนาลงไปแล้วมันไปมองเห็นดวงจิตเนี่ย มันยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่งี้นะ ก็นี่สิสาเหตุมูลเหตุแห่งทุกข์มันอยู่ตรงนี้นะ นี่ ถ้ายังหลงสำคัญว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนี้ตราบใดแล้ว ทุกข์ก็ย่อมติดสอยห้อยตามไปอยู่ตราบนั้น ความ เกิดแก่เจ็บตายก็ต้องมีอยู่อย่างนั้นเป็นธรรมดา แต่บางคนก็ชอบซ้ำเป็นไรอะ ชอบเกิดแต่ไม่ชอบตาย เมื่อรู้ว่าความตายจะมาถึงเข้าเอาแล้วสะดุ้งหวาดกลัว ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะเป็นอย่างนี้เพราะ ถ้ามีคนญาติมิตรสหายไปเยี่ยมเยียน ไปแสดงความเสียใจตกอกตกใจว่าเอ้ยเรา ไม่นึกไม่ฝันว่าเพื่อนจะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเสียใจแล้ว ร้องไห้น้ำตาไหล มีใครไปทักท้วงไม่ได้เลย คนไม่มีคุณธรรม อันดีงามอยู่ในใจ มันย่อมเป็นเช่นนั้น ก็เพราะฉะนั้นแหละ ให้พึ่งพากันตั้งอยู่ในข้อวัดปฏิบัติเหล่านี้ ด้วยความไม่ประมาท ก็จะเป็นไปเพื่อความหลุดความพ้น ไปจากกิเลสบาปธรรมนี้ ทีละน้อยละน้อยไป เราไม่ต้องเอามากหรอก ละวันละเล็กวันละน้อยไปนี่ละไม่ถอย ไม่สร้างมันขึ้นมาอีกอย่างนี้มันต้องหมดลงได้วันหนึ่งให้ได้ กิเลสบาปธรรมนี่ ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้